บรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้องจ๋า รถเกี่ยวข้าว ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วจ้ะพี่น้อง สิเก็บผักสะแงงก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ผักสะแงงค่ะเนี่ย ผักสะแงงค่ะพี่น้อง ผักสะแงงหอมๆ จ้ะ นี่พี่น้องได้แล้วผักสะแงง ส่ำนี้ก็หอมค่ะพี่น้องค่ะ เห็นพระอาทิตย์บ่คะน่ะ พระอาทิตย์สวยค่ะพี่น้อง เครื่องบินพี่น้อง ตรงนี้นาใกล้สนามบินเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นาใกล้สนามบินสกลนคร บ่ไกลค่ะ ขับรถไป 5 นาทีค่ะพี่น้องค่ะ ขับรถไปสนามบิน 5 นาทีค่ะ อุ้ย แมงกะโซ่ พี่น้องเห็นบ่ แมงกะโซ่ แมงกะโซ่ รถเกี่ยวข้าวเพิ่นยังเกี่ยว กะสิแล้ว เหลือไฮ่เดียวค่ะพี่น้อง เหลือแต่ตรงนั้นแหละค่ะ ผักสะแงง หอมหอมจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นมาอีกอยู่บ่จ้ะเนี่ย เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ อ๋อ จ้า สิกลับแล้วบ่จ้า สิกลับแล้วบ่
บ่แล้วถ้าให้เข้าเกี่ยวข้าวแล้วก็แล้ว
อ๋อ เกี่ยวข้าวแล้วจังเมือ
จ้าถ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็แล้วไปจะแล้วล่ะ
เหลือแต่ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ
หมดแล้ว
ค่ะ แป๊บเดียว ไฮ่หนึ่งใช้เวลาแค่ 11 นาที
เขาบอก
จ้ะ ตั้งเวลา 11 นาที
โอ้
ค่ะ แป๊บเดียว อันนี้คนละนาเนาะ
จ้า จ้า
อ๋อ
คนยังบ่ได้เกี่ยวจ้า
จ้ะ มันยังเขียวอยู่
มันจะมีเกี่ยวข้างใต้อยู่
อ๋อ จ้ะ
ข้างใต้ก็ไม่ใช่ผักนะ
อืม
เกี่ยวที่มันเลยเกี่ยวเอา
ค่ะ เอามือเกี่ยวเอา
เกี่ยวเอา
อ๋อ จ้ะ
ทางนั้นเฮียน
ค่ะ แต่ใส่รถเกี่ยวก็แป๊บเดียวเนาะค่ะ จ้ะ ข้าวพี่น้อง
ยังเหลือไฮ่หนึ่งเหรอจ๊ะ
แม่นจะเหลือแต่ที่เหลียวเห็นนะคะ เหลือที่เหลียวเห็นละจ้ะ ไฮ่หนึ่งใช้เวลา 11 นาที
รถมันเสียก็เลยทำ
อ๋อ รถเสีย จ้ะ จ้ะ กลับก่อนเด้อจ้าเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ถ้ามันบ่แก่นะ บ่มีได้ ถ้ามันแก่แต่อย่าให้มันแก่นะ ถ้ามันแก่นะมันแตกติด
นั่นแหละจังหวะที่ จังหวะโอ้ย
แต่อันนี้มันยังเขียวอยู่
ค่ะ
ยังอ่อน
เป็นหมากอ่อน
อันนี้ยังเกี่ยวบ่ได้เนาะจ้ะ
จ้า
อืม
กสิว่าสิลงมืออื่นนี่ล่ะสิไล่บ้านเกี่ยวเอาพวกเกี่ยวเอาค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
หญ้ามันหลาย
อืม
หญ้าหลายโพดอันนี้คือสิลำโพด
หญ้าอันน่ะหญ้าหลายเนาะหญ้ามันปนเนาะ
หญ้าโน
อืมถ้าเอารถเกี่ยวมันก็ปนกันเลยได้นี่เนาะ
ค่ะผมเลย
มันปนไปเลย
แต่ว่าละโอ้ย กระเป๋าเขาเฮ็ดหน้าดำเขาก็เฮ็ดหน้า
อันนี้ต้องเอามือเกี่ยวค่ะหญ้าหลายป้าเพิ่นว่า
เมื่อวานจะว่าหญ้ามันหลาย
เพราะว่านาดำมันหลายใหญ่
จ้านั่นแหละเขาจะลงเงิน จะเข้าแล้วกัน
ปีนี้นาว่านได้ตรงนี้เพราะว่าฝนมันดีนะ
ค่ะ
ฝนมันดีแล้วฝนงาม
ขนาดว่ามันหลายๆนี่
ก็ดีเมื่อวานหน้าหางานหลาย